สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดกล่องกล้องเล่น วันนี้มาอยู่กับพิธีกรหนึ่งท่านนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนดิฉันชื่อบิวนะคะ เป็น Nation Leader สีชมพูของเสียชีวิตค่ะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือเราจะมาเปิดบล็อก BT03-1 กัน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะมีเป็น nation ของ Dragon Empire Keter Sanctuary แล้วก็ Stoicheia นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้ออกแบบมังกรหน้ากล่องมาได้สวยงามมากๆ ดูเป็นชายแท้มาก กระเทยไม่เล่นค่ะอีสัตว์ จริงค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ เราก็จะได้พบกับ3นักโทษจาก3 nation มาให้เราได้เลือกประหารกัน เอาละค่ะ ได้เวลาแล้ว เบิกตัวนักโทษค่ะ
นั่งได้ใช่ไหม
นั่งสิ
เอานั่ง
นั่งเลย
โอเคโอเค
มาเร็ว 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 มาเร็ว
นั่งข้างนั่งข้างนั่งได้ไหมเนี่ยเจ้านั่งกับฉันได้ไหม
come back แล้วค่ะ
เออ
นี่
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พบหน้าค่าตากันนะคะ นักโทษทั้ง3ท่านนะคะ
ไม่กลัวจังเลยครับ
จริงค่ะ ซึ่งนักโทษทั้ง3ท่านวันนี้จะต้องโดนประหารอย่างแน่นอนบอกเลย
จริงเหรอพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
โห
เตรียมตัวได้เลย
โห เลย
เตรียมตัวรอดูบทลงโทษได้เลยนะ
เอาเลย
จริงเหรอ
บทลงโทษวันนี้ exclusive มากๆ
Exclusive เลย
ถูก
จริงหุยแต่ว่าถ้าให้พูดถึงจริงๆแล้วนะกล่อง02เอ้ย03ที่เราจะเปิดเนี่ย
สุสานสุสานสุสานเอาไป
กล่อง 03ที่เราจะเปิดเนี่ยมันมี3 nation เนาะดังนั้นเนี่ย
ใช่
ใช่
อย่างที่เราเคยพูดกันตั้งแต่02เราจะต้องมีบทลงโทษ
อ่า
พี่เตรียมบทลงโทษพวกหนูหรือเปล่าเนี่ย
วายมีแน่นอนสิคะ
เลย
ค่ะ ซึ่งบทลงโทษนะคะ วายตายแล้ว คนที่โดนลงโทษเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทายผิดหนึ่งในนี้นะคะ
น้อยทายเยอะผิดเยอะที่สุดหรือเปล่า
ใช่
โอเค
โอเค
งั้นเรามั่นใจแล้วว่ายังไงเราชนะแน่นอน
ใช่
เฮ้ย
ถูก
ก็เดี๋ยวจะรอดู
จริง ถ้าหมูเราให้พูดตรงๆนะพี่คิดว่าพี่จะทายถูกทั้งหมดไหม
อ่ามันอยู่ที่ดวงอะผมมา50/50มากคือไม่รู้สิเรารู้สึกว่ามันอาจจะผิดก็ได้
นะฮะ อ่า
แต่ว่าวันนี้เรามาแบบมันจะจำเปลี่ยนครับผมเพราะงั้นเราต้องถูกทั้งสี่ใบแน่นอน
โอเคแล้วพี่ล่ะ
ส่วนตัวผมคิดว่ายังไงก็คนที่ถูก4ใบเนี่ยก็จะต้องเป็นผมแน่นอน
เฮ้ย
เลย
100%ชัวร์ๆเลย
โอ้ย
เขาไม่มีใครยอมกันเลยพี่
โมเลย
จริง
ไอ้คีโมมาเนี่ย
งั้นเดี๋ยว <laughs> งั้นเป็นว่าเอ้ยหนูเปิดได้เลยไหม
ก็เอาเลย
เลย
เลยอยาก
เอาเลย
เริ่มเร็วเริ่มเลย
เปิดเลย
โอเคงั้นไปกันเลยดีกว่า
ได้เราเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า
ไป
ครับผมและพบกับผมนะครับผม Nation Leader สีเหลืองของเสียชีวิตนะครับโดยที่ BT 03-1 เนี่ยประกอบไปด้วย Normal Unit 60 ใบ แล้วก็เป็น Trigger Unit 3 ใบครับผมแล้วก็เป็น Order 9 ใบนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยจะรวมได้ 72 ใบครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเล่นเป็นของทางสีเหลืองนะครับ Keter Sanctuary สาย Bastion นั่นเองนะครับผมโดยในส่วนของสีเหลืองใน บล็อก03เนี่ยก็จะมีของ sup หลาย ๆ สายเลยนะครับผมอย่างเช่นของบาสติออนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นของ Sorceress แล้วก็ของบัสเตอร์นั่นเองครับผมโดยที่ใน BT03 เนี่ยครับจะมีการ์ดที่น่าสนใจอยู่นะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำประมาณ 5 ใบเลยครับผมนั่นก็คือใบแรกครับผมเป็นใบนี้ครับสุดยอดแรงทุบสวรรค์นะครับผมลาเกวลครับโดย skill บอกว่าเมื่ออยู่ในช่อง rear guard เนี่ยเมื่อโจมตีจ่าย2 counter blast แล้วก็ rest rear guard กี่ใบก็ได้ จากนั้น unit นี้ครับผมจนจบ battle จะบวก 5,000 และทำการ drive check ครับถ้า rest unit 3ใบหรือน้อยกว่าเพื่อเป็น cost เนี่ยเมื่อโจมตีเสร็จทิ้งการ์ดบนมือ 3 ใบ ถ้า rest 1ใบหรือน้อยกว่าเนี่ยก็ต้องทิ้งมือ 2 ใบครับผมหรือว่าทิ้งมือ 5 ใบเลยนั่นเองครับส่วนใบที่2นะครับผมที่แนะนำเนี่ยจะเป็นใบนี้ครับผมเป็น S of Angel ครับโดย skill ในช่อง rear guard ครับบอกว่าเมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard ครับผมจ่าย1 soul blast ครับผมดู top กอง 1 ใบ ถ้าเป็นการ์ด unit เนี่ยสามารถ call ลงช่อง rear guard ในแถวเดียวกันได้ หรือว่าสามารถเลือกที่จะแปะ top กองได้นั่นเองครับผม โดยอีกใบหนึ่งเนี่ยใบที่3นะครับผมเป็นใบนี้ครับผมเป็นเกรด2นะครับ Building Angel ครับโดยที่ skill ครับผมบอกว่าเมื่อลงช่อง rear guard นำการ์ด unit จาก drop zone 1ใบเข้าสู่ soul จากนั้นครับผมเปิด top กอง 3 ใบครับเลือกการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่เอาเข้า soul ไปที่เป็น cost เมื่อกี้ครับผมหนึ่งใบเนี่ย call ลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองนั่นเองครับส่วนอีกใบหนึ่งครับผมเป็นเวทมนต์แห่งความตั้งมั่นครับผมคาโดเน่ครับโดย skill ครับผมบอกว่าเมื่อ unit ลงช่อง rear guard เนี่ยถ้ามี vanguard เป็น Hexa Off Sorceress หรือว่า t a l i n Sorceress นั่นเองนะครับผมจ่าย soul blast 1ดู top กอง 2 ใบนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้บนสุดของกองตามใจชอบ หรือว่าก็คือการเรียง top กองนั่นเองครับแล้วก็มีเทคล่างครับผมในช่อง rear guard กับ Guardian Zone ถ้า van เป็น Hexa Off Sorceress นะครับผม unit นี้จะยืนบวก 2,000 แล้วก็shield บวก 5,000 ตลอดเวลานั่นเองครับและใบสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับผมเป็น normal order นะครับซึ่งชื่อของใบนี้ก็คือคำขอพรสู่วันพรุ่งนี้ครับผม skill ของมันก็คือจ่าย1 counter blast 1 soul blast ครับผมแสดง trigger ที่เป็น critical หรือว่า front จากมือ 1 ใบ เพื่อเป็นค่า cost ในการเล่นการ์ดใบนี้นั่นเองครับถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า คุณสามารถจั่วการ์ด1ใบ แล้วนำ trigger ที่แสดงขึ้นมานะครับผมเอาไปแปะ top กองได้นั่นเองครับผมหรือว่าสามารถเป็นการเรียงกองได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ
พี่ครับพี่ครับตัวลากูเอลอะครับผมถ้าสมมติว่าเราไม่อยากทิ้งมือเนี่ยเราต้อง
ครับผม
rest กี่ใบอะครับผม
ไม่อยากทิ้งมือต้อง rest ถึง 4 ใบนั่นเองเลยครับผม
โอ้ว้า
ซึ่งเป็นคอร์สที่ค่อนข้างหนักมากเลยครับ
ว แล้วผมไม่เข้าใจตัว Dueling Angel นะครับผมเอายัด soul แล้วเอาตัวอีกใบหนึ่งคือยังไงพี่อธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็คือหลังจากที่เอา normal จาก drop zone นะครับเปิดยัดเข้า soul ไป เราจะเปิด top กอง 3 ใบครับผม แล้วก็หาใบที่เหมือนกับเอาเข้า soul ไปนะครับผม call ลงช่อง rear guard นั่นเองครับ
แล้วถ้าสมมติว่าตัวของ Sorceress นะครับผมถ้าสมมติว่าเป็นเพทากรีนแล้วก็เป็นตัวของ Sorceress ที่เป็น Hexa Orb
ใช่ครับ
เกรด2ถ้าเราไม่ได้ใส่เพทากรีนแต่ว่ายืนเป็น Blaster มันจะบวกไหม
ด้วย skill ของคาคาโรเน่นะครับผมบอกว่าจะบวกก็ต่อเมื่อ van เป็น Hex Off ที่เป็นเกียร์3เท่านั้นครับผมประมาณนั้นครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับไหนๆเราก็มาพูดถึงสีเหลืองกันแล้วเนาะเราก็มาพูดถึงสีประจำของผมกันดีกว่าครับผมสีที่ขี้โมที่สุดในปัตตภีครับผมอย่าง Dragon Empire นั่นเองนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยทางผมเนี่ยก็สนใจอยู่ประมาณ 2 สายด้วยกันนะครับก็จะมีสาย Overdress ครับผมแล้วก็สาย Overlord โดยที่จะมาแนะนำเนี่ยก็จะมีประมาณ 6-7 ใบด้วยกันนะครับเรามาเริ่มจากใบแรกกันดีกว่าครับใบนี้ครับเป็นใบตัว Triple R ที่เรียกต้องเรียกว่าเป็นใบที่ตีแรงมากๆครับผมอย่าง Warina Expecta นั่นเอง โดย skill ของมันนะครับผมก็คือมันจะ overdress ครับผม unit ที่อยู่ในสภาพ overdress เท่านั้นนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามัน dress กับตัว Trickstar ตรงๆไม่ได้ก็คือจะต้องเป็นร่างอะไรสักร่างหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อย dress กลับมาเป็น Expecta ได้ แล้วก็เทคคอนในช่องของ rear guard ครับผมก็คือ unit นี้นะครับผมจะได้รับ power เพิ่มขึ้นตามไส้ที่มันมีอยู่ อย่างสมมติว่าไส้เป็น Trickstar กับอาจจะเป็น Warina ที่เป็นร่างเกรด2ก็ได้ ก็คือมันจะรวม power ก็คือจะเป็น 15,000 ซึ่งมันก็จะมาบวกกับตัว 13,000 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 28,000นะครับผมแล้วก็มีอีกเทคหนึ่งก็คือ CB1 ครับผมตัวเองเนี่ยจะได้พลังเพิ่มขึ้น 15,000 กับ1 critical จนจบการต่อสู้นะครับผมแล้วก็เมื่อมัน battle เสร็จก็จะเอาไส้ของมันเนี่ยถอดลง drop zone นั่นเองนี่คือใบแรกนะครับผมใบที่2นะครับผมที่จะมาแนะนำก็คือกระสุนเหล็กแห่งพายุทรายอีธานครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ใส่ใบเนี้ยเอาไว้ก็ใส่ Overlord อยู่แต่ว่าใส่แค่ใบเดียวเทคของมันครับผมบอกว่าถ้าเกิด vanguard ของคุณเนี่ยโจมตีฮิตครับผม retire unit นี้แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบพร้อมกับได้ counter charge หนึ่งด้วยความที่สาย Overlord เนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างกิน cost CB เยอะมากเพราะงั้นการใส่ตัวคืน cost ที่แบบว่าขอแค่มันตีฮิตก็พอแล้วก็ตัวของ Overlord เนี่ยมันการันตี hit rear guard อยู่แล้วเพราะงั้นใบนี้ใส่มาก็เป็นใบที่เพิ่มมือได้แล้วก็เป็นการคืน cost ให้1 counter blast ก็ถือเป็นใบที่ดีครับผมแต่ว่าแนะนำว่าค่อนข้างใส่แค่ใบเดียวก็พอแล้วใบต่อมาครับผมก็คือ Brachioforce ครับผมหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย Brachioforce มันมาได้ไงวะพี่มันไม่ได้ common นะมันเป็นใบที่เก่งเกิน rarity ของมันมากๆเทคของมัน simple มากๆครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีฮิตครับผมมันจะ retire ตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมแล้วก็เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบฟังดูเทคมันอาจจะไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าลองมองในเกมจริงๆก็คือ ตัวของเจ้า Brachioforce เนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยกดดันได้ว่าเขาจะยอมเสีย rear guard หรือว่าเขาจะยอมเสียมือเพื่อการ์ดแถมเรายังได้มือหนึ่งใบด้วยเป็นใบจั่วฟรีๆหนึ่งใบด้วยความที่หลายๆ deck เป็น deck ที่มือมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างแนะนำว่า Brachioforce เป็นใบที่ดีมากใบต่อมาครับผมคือ Black Glitter She Half ครับผม Black Glitter She Half เนี่ยใบนี้บอกว่าเมื่อการ์ดนี้ลงสนามครับผมพลังจะเพิ่มขึ้น 5,000 แล้วก็ในขณะที่เราจะทำการ ride ครับผมจาก ride deck เราจะสามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ครับผมแล้วก็เราจะ ride ได้โดยไม่ทิ้งมือนั่นเองก็คือเป็นใบที่เอาเข้า soul แล้ว ride ฟรีก็จะเหมือนกับกรณีของอีธานก็คือแนะนำว่าใส่ติดแค่ใบเดียวก็พอแล้วใบต่อมาครับผมคือมิโกะแห่งเปลวเพลิงฮิมนะครับผมใบนี้เป็นของซับ overdress ก็คือเมื่อการ์ดนี้ลงสนามมาช่อง rear guard ครับผม cost ก็คือจะเป็น counter blast หนึ่งแล้วเปิด top 7ใบแล้วเลือกการ์ดที่มีความสามารถ overdress หนึ่งใบนำขึ้นมือจากนั้นสับกอง แต่ก็การ์ดใบนี้ครับผมก็จะมีข้อเสียก็คือมันจะเสีย cost ฟรีถ้าเกิดว่าเราเปิด top 7ไม่เจอ ก็เป็นใบที่เอาไว้ใช้ search หาอะไรสักอย่างที่แบบเราจะ overdress ได้ก็แนะนำว่าถ้าใครเล่นเนวาน่าก็ควรมีติดเอาไว้เหมือนกัน แล้วก็ใบต่อมาเนี่ยแทบจะแนะนำอยากให้ใส่กับทุก deck เลยก็คือใบนี้ครับผมมังกรนินจาฟูชิมาจิมาโดกะครับผมใบนี้ก็ผมบอกว่าเทคจะเกิดจะเป็น text con นะครับผมเป็น text ที่เกิดขึ้นในช่อง rear guard กับช่อง guardian นะครับผมถ้าเกิด drop zone ของคู่แข่งเนี่ยมี 4 ใบหรือมากกว่าครับผม unit นี้จะพลังเพิ่มขึ้น 2,000 แล้วก็ได้ shield เพิ่มขึ้น 5,000แต่ถ้าเกิดมี 8 ใบหรือมากกว่าครับผม shield ของตัวมันเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5,000 ก็คือเป็นตัว boost ยืนหมื่นก็เป็นตัวที่ shield กัน 15,000ครับผมก็สามารถกันเอามาแทนกับ trigger 1ใบได้เลย ใบต่อมาครับผมก็คือ อีก 2 ใบที่ผมอยากจะแนะนำแต่ว่าอันนี้เป็น optional นิดนึงก็ใบนี้ครับผมเป็นออเดอร์ของเนวาน่าครับผมคำอธิษฐานแห่งความหวังอันสั่นก้องกังวานครับผมโอ้มันก็ชื่อยาวมากๆใบนี้ครับผมก็คือจะเป็น CB1 เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ แล้วก็เลือก vanguard ของเราหนึ่งใบจนจบ turn จะได้รับความสามารถเมื่อ rear guard ของเราถูกลงสนามครับผมถ้าเกิดเป็น overdress จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ unit นี้ครับผมจะได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 นั่นเอง ก็เป็นใบที่ optional จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ใบต่อมาครับผมอันนี้จะออกเป็นแนวของอนาคตนิดนึงเพราะว่าอันนี้ในอนาคตบล็อกต่างๆเนี่ยน่าจะได้ใช้อยู่ก็คือใบนี้ครับผม Best Harvest Best Harvest ครับผมเทคก็คือเลือก vanguard ของเราหนึ่งใบครับผมเมื่อจบ turn unit นั้นจะได้รับความสามารถก็คือ ถ้าเกิด rear guard ของคู่แข่งครับผมมีการถูก retire จะทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ถามว่าใบเนี้ยสายไหนได้ใช้ก็คือจะเป็นสายกานิวาแต่ว่ากานิวาจะไปอยู่ในบล็อก10ก็หลักๆก็ผมจะมีประมาณนี้สำหรับของที่อยากจะแนะนำใน nation แดง
โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาพบกับสีเขียวกันนะครับผมสวัสดีครับผมจาก Nation Leader ของสีเขียวนะครับผมสโตเคียนั่นเองโอเค จริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดกันมาเยอะแล้วพอสมควรเนาะสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือเราอ่ะมี 6 ใบอยากให้ทุกคนอ่ะรู้กันว่าจริงๆแล้วมันดีมากเลยทุกคน จริงๆแล้วเราจะมาแนะนำกันทั้งหมด 6 ใบ ใบแรกที่เราจะแนะนำไม่ได้เลยพี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหน้ากล่องเลย ซึ่งตัวนี้ชื่อว่ามังกรเรือธงแฟกเบิร์ดดากอนเอฟเฟกคืออะไร เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะ counter blast 1จะทำความสามารถด้านล่างนับตามจำนวนครั้งที่ตี ถ้าสมมติว่าตี 3 ครั้งจะได้จั่ว1ใบ ถ้าตี 4 ครั้ง rear guard ของคู่แข่ง 2 ใบ ใช่ retire เอามันออกไปเลย ส่วนถ้าสมมติว่าตี 5 ครั้งหรือมากกว่าจบการต่อสู้ unit ที่ได้รับ 1,000 และในขณะที่คู่แข่งทำการ callการ์ดจะต้อง call 3 ใบหรือมากกว่า การ์ดมือนะพี่ ใช่ ซึ่งตัวนี้อุ้ย glitter แวววับมากเลย ตัวที่ 2 เราขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย Prize Tider ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวสามัญที่บอกตรงว่าทุกคนต้องใส่เอฟเฟกต์มันคือเมื่อ unit ของเราเนี่ยโจมตี ถ้าสมมติว่าโจมตีเป็นครั้งที่ 5 ของ turn นี้นำตัวเนี้ยเข้า soul หงาย dam 1พี่คิดว่าในแต่ละอันอันไหนไม่ใส่บ้าง จริงๆแล้วมันสมควรต้องใส่นะ ใบต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือเงาตามติดพี่นี่มันเป็นหมาเงา ใช่เป็น Insidious เลยวิญญาณตามติดแต่ถ้าพูดถึงตรงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันคือเป็น art ของวันสุนัขโลกเลย ซึ่งเท็กซ์มันก็คล้ายๆกันเลยก็คือ เมื่อ unit นี้ลงสนามจากบน rear guard จากบนมือ ค้นหาออเดอร์จากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบแล้วก็แสดง ใช่ ถ้า drop zone คุณไม่มีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบนั้น ให้ทิ้งการ์ดที่แสดงและสับกอง เอาง่ายก็คือ search ตัวที่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมี auto rear guard ตัวนี้บอกว่าเมื่อคุณเล่นออเดอร์นะ soul blast 1 unit นี้จะบวก 5,000 จนจบ turn แต่ถ้าเป็นการประสานเวทเลือก rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบ สามารถเด้งขึ้นมือได้ น่าสนใจ ตัวต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือสัตว์ขาวแห่งพงไพรกาเบกใช่ที่เล่นแมกโนเลีย ตัวนี้จะบอกว่า auto rear guard ถ้าสมมติว่าแนวตั้งเนี่ยโจมตี ตัวนี้จะต้องกดเทคทันที ก็คือ soul blast 1 unit นี้จะรับพลัง10,000แล้ว rear guard ของคู่แข่งนะมีเกรดไหนก็ตาม ไม่สามารถลงการ์ดได้ ถ้าสมมติว่ามี 0 1 2 3การ์ดอะไรไม่ได้เลย จ บและใบสุดท้ายที่เราจะแนะนำก็คือสัตว์เขาแห่งพงไพรอันวาวตัวนี้เป็นกวางนะพี่โอเคซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อลงสนามจาก rear guard หรือเข้าช่อง guardian เนาะถ้า vanguard ของคุณเป็นแมกโนเลีย unit เนี้ยจะบวกพลัง 5,000 แล้วก็บวก shield 5,000 จนจบ turn จะมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ rear guard แถวหลังเมื่อจบ turn จาก unit นี้โจมตีมันจะกลับขึ้นมือก็คือวางมันมา3ตัวตีเด้งขึ้นมือตีเด้งขึ้นมือตีเด้งขึ้นมือเป็นเบอร์มิวด้าหรือเปล่าจริงทั้งหมดนี้ก็จะมีตามนี้เลยพี่ทั้งหมดทั้งมวลของสโตเคียเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงบทลงโทษกันดีกว่าไป
และแล้วเราก็ได้เข้าสู่เวลาแห่งการเศร้าโศกเสียใจ กับการทำนายการ์ดกันค่ะ
เย้
กูต้องแย่งจริงๆแหละ
จริง
โอ๊ย อ่ะ
เอาแล้วนะคะซึ่งเราเนี่ยจะต้องทายการ์ดกันนะคะให้ถูกทั้ง4ใบ
อือฮึ โอ้
จริง
อืม
สี่ใบเลยเหรอ
บอกเลย 4ใบเท่านั้น
อ่ะฮะ
โอเคโอเคได้
เลย
yes
แล้วบทลงโทษเป็นไร
ซึ่งถ้าหากว่าทายไม่ถูกเพียง1ใบนะคะนี่เลยค่ะ
อุ้ยเฮ้ย
นี่
อะไรครับเนี่ย
น่ากลัว
พี่ใจร้ายเกินความที่ถูกอันเดียวก็สรุปว่ากูต้องกิน3คนเลยเหรอ อย่ามาทำแบบนี้นะ
น้ำมะเขือเทศดอยคำเนี่ยหวานฉ่ำจากเนื้อมะเขือเทศแท้ 100%
ขอโทษนะครั้งล่าสุดที่กูกินดอยครับไอ้เหี้ยกูถุยทิ้ง
เวลาคุณกินน้ำมะเขือเทศคุณจะได้อรรถรสของมะเขือเทศเต็มๆ
ใช่ครับเพราะมันเป็นมะเขือเทศ99%
แล้วมันเหลือ1%เท่าไหร่
หรือเปล่า มันคือน้ำเปล่าพี่
น้ำเปล่า Yes
แต่สปอนเขาได้นะครับ
อันนี้อุ้ยน้ำตาลน้อยมากบอกเลยว่าคุณจะได้รสชาติมะเขือเทศ
ลองกินเองไหมล่ะ
ไม่แดกนะ ถึงเวลา
มา
It's time to choose for your life
โอเค
เริ่มจากที่ Nation Leader สีเขียวก่อนนะคะคุณคิดว่า4ใบนี้เนี่ยจะมี Nation อะไรบ้างและใบไหนเป็น Nation อะไรบ้างคะเริ่ม
หนูคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เรามันมีสีเขียวแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็มีสีแดงใช่แต่จริงๆแล้วมี3สีแล้วไง
มาดูกันนะคะว่าจะเลือกใบไหนเป็น Nation เริ่ม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ใบแรกนะไม่คิดว่าใบนี้เป็นสีแดง
เป็นสีแดง
ใบนี้เป็นสีเขียว
แดงกับเขียว
กูกลัวมันไม่มีสีเหลือง
แดงกับเขียวใบที่สามใบที่สาม
จริง อ่ะพี่ว่ามีสีเหลืองปะ
ใช่
ฮะ
ใช่
อย่าแกล้ง
ใช่
ฮะ
ใช่
ใช่
ใช่หรือเปล่านะ
มันไม่ผม
ใช่
ถ้าผิดฉันจะเทอาหารกินด้วยกันนะ
ไม่น้องสีแดงเลยใช่มันอาจจะเป็นสีแดง
ฮะ
จริงคุณต้องเลือกแล้วนะครับว่าใบที่สาม
ก็ได้เลย
อันนี้สีเหลืองและอันนี้ก็สีแดงอีกใบหนึ่งไม่สีเขียวอีกใบหนึ่งเอาเป็นแดงเขียวเขียวแล้วก็เหลือง
คนแรกเสร็จ
คนที่สองไปเร็วๆ
จดจำรหัสโค้ดลับไว้ด้วยนะคะว่าคุณเลือกอะไรไว้
ครับผมครับในส่วนตัวของผมเนี่ยสำหรับหลังกล่องที่คิดว่าน่าจะเป็นนะฮะผมอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นสีเหลืองทั้ง4ใบเลยนั่นเองนะผม
โอ้โห
อย่างแน่นอนครับผม
มันสีนี้
เอาละค่ะ Nation Leader สีเหลืองแห่งเสียชีวิตของเราได้บอกแล้วนะคะว่าสีเหลืองทั้งสี่ใบแน่นอน
จริงครับ
ตายแดง
ได้แดงครับถ้ากูได้แดงเข้าไปนี่กูจะ
จริงครับ
จริง
หาย
เอาละค่ะ
เสร็จแล้วท่านปอ
Go to the next ค่ะ Nation Leader สีแดงฝั่งเสียชีวิตของเรานะคะ
เอาจริงแล้วตอนแรกที่ผมโม้อะว่าแบบมันจะเป็นสีแดงทั้งหมดใช่ไหมกูเริ่มไม่มั่นใจแล้ววะ <laughs>
มาค่ะใบแรกเป็นอะไรคะ
งั้น มันมีแดงเหลืองเขียวถูกไหมเพราะงั้นผม assume ไว้ก่อนว่าใบนี้คือสีเหลืองใบสอง
ใบที่สอง
น้ำเงินไหม
ใบสองเดี๋ยวมันยังไม่มา
ขอโทษค่ะขอโทษ
ยังไม่มา อ่ะใบสองผมขอเป็นเยอะไม่พูดน้ำเงินนี่กูจะเอาน้ำเงินจริงแล้วผมเอาแดงแล้วกัน
เป็นเหลืองกับแดง
เป็นเหลืองแดงแล้วก็ใบสามเนี่ยขอพลิกๆหน่อยแดงมา
เหลืองแดงแดง
อ่ะ
ใบสุดท้ายค่ะ
แดงแดงเอาเขียวมาเขียวสักใบหนึ่งมา
มันถึงเวลาที่เราต้องเฉลยแล้ว
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมกำจัดจุดอ่อน
หยุดดิ มาโอ้ยพี่อายุเท่าไหร่อ่ะก่อนก่อน
จริง บอกเลยว่า เอาละค่ะเฉลยรอบแรกก่อนเลยค่ะใครที่เลือกสีแดงบ้างคะ
หนู
มีหนึ่ง
มีสีแดงหนึ่ง
ไม่ผมเลือกเหลือง
โอเคค่ะคนที่เลือกสีแดงแม้แต่ใบเดียวตกรอบค่ะ
เลือกหนึ่งสองสาม
ผมบอกแล้วพี่ว่ามันเป็นเหลืองสี
จริงต่อไปเหลือผู้เข้าท้าชิงคนสุดท้ายนะคะที่เป็นเหลืองสี่
แน่นอนฮะ
ตกรอบค่ะ
ฮะ
เอ้า
เขียวสี
ได้เวลา
เขียวสี
เฉลยหมดแค่ว่า ใบแรกนี่สีเหลืองใช่ไหม
โอเค
ใบที่สองเป็นสีเขียว
อ่ะ ถูก
อ่า
อ่ะ
ใบที่สามเป็นสีเหลือง
โอเค
อ่าอ่ะ
เอ้ยใบที่สามสีเขียวขอโทษ
อ่ะ
อ่ะไปสิ
เดี๋ยวผิดใบที่สี่เป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นทุกคนคือจุดอ่อน ยิงหัวตัวเองทิ้งอย่างนี้ค่ะ
เอา โอนันแย่
จริง
แดงกูอยู่ไหนเหี้ยแดงกูอยู่ไหน
เอาละค่ะเราได้ตัวผู้ต้องรับบทลงโทษแล้วนะคะ
จริง
ล้างกล่อง ไม่แค่เรื่องหลอกลวง
Nation Leader สีแดงของเรา
เชิญนั่งอ่ะพี่
เชิญประทับณแท่นที่นั่งค่ะ
จริง จริง พี่ เราไม่คิดนะว่าเราจะเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องแทงกันเองอ่ะจริงๆสิ่งที่สำคัญนะคือจริงๆเราก็เตรียมมะเขือเทศดอยคำมาให้แล้วแหละจริง
ก่อนที่ผมจะกินขอให้ดูไว้ว่าถ้ากูแดกน้ำมะเขือเทศแล้วกูโต๊ะแตกขึ้นมาอย่าลืมผ่านเลชั่นแดงเพิ่มนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นั่นแหละ ซีวิวพิธีกรเจาะให้หน่อยดีจริง
ได้เลยค่ะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนรักไม่ค่อยไม่ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยดิ
สู้ๆนะพี่นะพี่
มึงไม่แดกกับกูไอ้เหี้ย
ได้เลย พี่มิวไม่ต้องห่วงน้ำมะเขือเทศดอยคำเนี่ยเป็นน้ำมะเขือเทศแท้ 99% อีก 1% เป็นน้ำเปล่านะคะ
อีก 1%
อ่ะ
รับประทานดื่มง่าย
จริง
อ้วกคล่อง
เฮ้ยไม่ก่อนอ้วกข้องสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องขยับอันเนี้ย2 เมตรก่อน
ไม่ได้
จ้ะ
เฮ้ยพี่แม็กฉัน
เอาไม่เราเพลงไปออกก่อนเดี๋ยวแม่งเลอะเดี๋ยวแม่งเลอะ
งั้น โอเค
เฮ้ยพี่แม็กฉันห่วงมากนะ
ไม่เอาไอ้เชี่ยเดี๋ยวโอ้กูไอ้สัตว์ไม่เอา
ระยะการกระจัดของการอ้วกพุ่งอ่ะมันจะอยู่ที่กี่เมตรวะพี่ โดยคำนวณแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูถือไปดีกว่ามา
มา เอามาเอามา
จริงในขณะที่
ก่อนดีกว่า
โอเค จริง
ครั้งล่าสุดกูกินน้ำมะเขือเทศ
ไม่เป็นไร
ตาย นะ กูต้องกั้นหายใจกินแล้ว
ลองชิมสักนิดนึงก็ได้แบบว่าชิมแต่ แย่ไหม
จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ
มันก็ไม่ได้แย่โอเคงั้นพี่ทานเลยโอเคจริงเธอฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังพี่กินไปด้วยนี่พี่ต้องกินไปด้วยค่ะหนูนั่งเล่าให้ฟังจริงๆแล้วอ่ะเป็นเขาเรียกว่าป้ายโฆษณาบอกว่าฉันจะทำให้คุณกินฉันให้ได้เธอแล้วลองคิดดู
อืม อ่า อ่า
พี่กินได้ไหม
ไม่เห็นก็จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะพอมากินกันตอนเนี้ยตอนเด็กเราเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือเทศ
อืม
แล้วก็เหมือนพอมาโตมามากินได้แล้วเอ้ยเอาจริงๆคือพอมากินในวัยนี้มันก็ไม่แย่นะสำหรับเรา
อ่าฮะสปอนเซอร์มะเขือเทศดอยคำเข้าได้นะซึ่งเรามีตัวแทนคนกินแล้ว
ใช่ครับดีมาก
เหรอ อ่า
เฮ้ย เฮ้ยมึงท้ากูเลย
ซึ่งนอกจากน้ำมะเขือเทศดอยคำเนี่ยจะมีรสชาติปกติแล้วเนี่ยยังมีรสชาติที่ลดโซเดียมลงด้วย แล้วก็จะมีเป็นน้ำมะเขือเทศผสม
อ่า
mixed berry
อ่าใช่
แล้วก็เป็นน้ำมะเขือเทศผสมน้ำผึ้งหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
เขาเข้าหรือเปล่านะ <laughs> แนะนำเหมือนเขาเข้าเลยเหลืออีกกี่กล่องแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่
นี่ไม่เชื่อปะไม่เชื่อมึงกินได้ปะเอ้ยลองชิมดู
อะ อ่ะ
ลองชิม
ไม่ชิมแต่ว่า
ไม่ชิมไม่ชิม
พี่ โอ้
จริง
จริงรู้ไหมฉันหยิบหมดเออ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
หมดแล้ว เหรอมันคือเสียงอะไรแหละ
มันคือเสียงรอดเสียงรอด
จริง
เสียงหล่อเสียงหล่อ
หรออ๋อ
เสียงรอดเสียงรอด
อีกนึงก็คงต้องกินกล่องแล้วแหละใช่
เออ
จริง
โอเค
มาแล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดกล่องต้องเล่นของเรานะคะ
โอเค
อย่างแรกเลยค่ะเราต้องขอขอบคุณร้าน Rabby Smile มากที่ ให้เราได้ไปซื้อ BT 0 BT 03-1มาเปิดกัน
อ่ะสามคิดหนึ่งใช่
อ่า
ใช่ ซึ่งนะแจ้งข่าวก่อนว่าตอนนี้ร้าน Rabby Smile เนี่ยย้ายจากตลาดอมรพันธ์ไปซอยงามวงวาน60แล้ว เดี๋ยวเข้าซอยแป๊บเดียวถึงเลย
ใช
ใช่
่
และสวยด้วยนะเออใช่
ใช่แบบร้าน
สวยเนาะ จริงจริงจริง
ร้านแบบ กว้างกว่าเดิมมาก
จริง
จริงเคยไปหรือเปล่าเนี่ย
กว้างกับ เฮ้ยเคยไป
เฮ้ย
เคย
ไปแล้วไปแล้วเออ
ใช่
อ๋อ
ในวงนี้เราก็ไปกันหมดแล้ว
จริง
โอเคมา
บอกเลยว่า อยากให้ทุกคนไปอุดหนุนร้านกันเยอะๆเพราะร้านจะได้เติบโตได้มากกว่านี้ และสองก็คือ
อ่า
ช่องของเราเนี่ยก็กำลังเติบโตไปตามร้านแลบบี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ว้าว เข้าได้นะเข้าได้นะเข้าได้เข้าได้จริง
เข้าได้ครับเข้าได้ครับเข้าได้
โอ้ยโอเคค่ะ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็จบกันไปแล้วกับรายการเปิดกล่องต้องเล่นของเราอย่าลืมกด
ใช่
อ่า
ติดตาม subscribe และกดกระดิ่งไปด้วยนะคะ
ใช่พี่
ใช่ครับ กดทุกอย่างที่เป็นไปได้ผมยังไม่กดที่พอนะ
ใช่อย่ากดไลค์สองครั้งนะพี่หรือก็อย่ากดปุ่มติดตามสองครั้งนะไม่เอานะ
จริง
เออ
เออ
คือพี่จะกดอะไรก็ได้แต่หนูขออย่างเดียวอย่ากด dislike พอ
เอาละวันนี้
โอ้ย
ไปกันดีกว่าขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ไปกันดีกว่า บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายนะไว้เจอกัน
ไว้มาเจอ จริง
วิ่งจะปิดกล้องเร็ว
แต่สปอนเข้าได้นะครับ